มานะเรื่องกระโปรงอ่ะเขี่ยกระโปรงอ่ะเล่าหน่อยยังไง
เออ เออ ยังไงเล่าหน่อยลูก
ได้เลยแต่ว่า จริงๆก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนละกันนะคะขออนุญาตขอโทษทางเอ่อ มิสแกรนด์แคมโบเดียแล้วก็แฟนคลับที่แคมโบเดียด้วย เพราะว่าจริงๆภาพมันก็ออกมาค่อนข้างที่จะดูไม่น่ารักจริงๆแหละ อันนี้เราเราก็รู้ตัวนะ แต่ว่าอยากให้เข้าใจถึงเจตนาของเราว่าเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น เพราะว่าเราไม่ได้อยากจะมีปัญหากับแบบว่าประเทศแคมโบเดียอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะเรายังมีงานที่จะต้องไปทำแล้วก็มีแฟนคลับที่นู่นค่อนข้างเยอะด้วย แล้วก็กับตัวน้องนาโนเองนะคะมิสแกรนด์แคมโบเดียอะไรเงี้ย จริงๆมันมีประเด็นมาตั้งแต่เรื่องของการไม่รับไหว้นู่นนี่นั่น ซึ่งต้องบอกจริงว่าแล้วแต่สถานการณ์ในบางทีอ่ะเราไม่ได้เจอน้องแค่ช่วงนั้น จริงๆเราเจอตั้งแต่ตอนเริ่มงานแล้ว ก็มีการแบบรับไหว้ก็ต้องขอบคุณที่มีแบบภาพ เอ่อจากแฟนคลับที่ถ่ายไว้ได้ว่าแบบเออเราได้รับไหว้แต่แค่บางทีแบบมุมกล้องบางทีก็ทำให้คนเข้าใจผิดได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นประเด็นเข้ามาว่าแบบ พอมันมีภาพที่เราใช้เท้าเขี่ยกระโปรงบอกว่าเราไม่ถูกกับน้องหรือเปล่า
อืม
ก็คือจริงๆจะบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะก็คือถ้าให้อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือถ้าหลายๆคนได้เห็นวันนั้นก็จะเห็นว่าฟ้าใส่วิกเนาะ
อืม เออ อืม
เราไม่ได้ล็อกมงกับกิฟด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นการใส่แบบวางก็คือเพราะฉะนั้น โชว์ที่เดินอะมันคือ finale เราไม่ได้เดินคนเดียวแล้วก็มันมีคนที่เดินต่อเราติดๆเลยนะคะ ถ้าจะได้เห็นในคลิปอะไรเงี้ยเหมือน มันเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีการสะบัดผ้า แล้วก็ถ้าดูในคลิปคือเราจะมีการฉุดคลิปแป๊บเดียวแต่มันเป็นช่วงวิประมาณแบบวิถึงสองวิว่าเอ้ยเราจะเอาเอายังไงต่อ ซึ่งถ้าเราก้มก็คือหนึ่งชุดเราไม่สะดวก เพราะว่าเราชุดเรามันแหวกตรงช่วงอก
อืม อืม
นะคะ แล้วก็ อันดับสองก็คือเรื่องของมง เพราะว่าถ้าสมมติเราก้มหรือเราขยับเยอะอะไรอย่างเงี้ยมงเราอาจจะร่วงได้ ซึ่งในหลักการเป็นนางงามแล้วอ่ะการ on stage ก็คือ มงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าสมมุติว่าภาพมันออกมา
อืม
มงร่วง อันเนี้ยมันจะดูไปว่าเราไม่ไม่มืออาชีพ ซึ่งจริงๆถ้าหลายคนได้ติดตามเวลาที่ฟ้าเดินชุดยาวๆอ่ะฟ้าจะใช้เท้าอ่ะในการสะบัดชุดอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเป็นปกติสำหรับเราอะไรเงี้ย แต่ พอเราใช้กับคนอื่น มันก็เลยอาจจะดูแบบไม่น่ารัก อันนี้ก็ต้องต้องขอโทษจริงๆ แล้วก็น้อมรับทุกคำทุกคำติเราก็จะเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปในการแก้ไขอะไรเงี้ยในการ on stage ซึ่งเราก็ได้มีการทักไปหาน้องแล้วตั้งแต่เราเห็นข่าว เราก็รู้สึกว่าแบบเออเห็นคลิป ก็เลยทักไปหาน้องนาโนว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่สบายใจอะอย่างน้อยคือเราห่วงความรู้สึกของน้องก่อนว่าแบบ พี่ขอโทษจริงพี่ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะอะไรเงี้ย ซึ่งน้องก็ทักกลับมาเป็นภาษาไทยค่ะ ว่าแบบว่า พี่ฟ้าหนูก็ต้องขอโทษพี่ด้วย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะสะบัดไปโดนแบบมามาตรงหน้าเราอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็กลัวเราเสียความรู้สึก เราก็กลัวเขาเสียความรู้สึกท้ายที่สุดก็เลยได้คุยกัน แล้วก็เราบอกเออไม่ต้องคิดมากไว้ร่วมงานกันใหม่อะไรเงี้ยซึ่ง
ฟ้ารู้สึกไงบ้างมันเป็นแค่คลิปช่วงสั้นๆใน TikTok แต่คนก็จับเป็นประเด็น
ทัวร์เราลงหนักเหมือนกัน
อ๋อ
เขาไม่ได้ดูทั้งหมดหรือเขาไม่ได้ฟังว่ายังไงเรารู้สึกเสียใจไหมที่คนตัดสิน แค่คลิปสั้น
หนูหนูไม่ได้เสียใจที่คนว่าแต่หนูอะแค่ห่วงความรู้สึกของน้องมากกว่า แล้วก็ห่วงความรู้สึกของคนแคมโบเดียว่าเขาเฮ้ยเขาจะคิดว่าเราแบบไม่ไม่ให้เกียรติน้องเขาหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆเจตนาของเราก็คือไม่ไม่ได้คิดแบบนั้น มันแค่เป็นการแก้ไขสถานการณ์ช่วง หนึ่งถึงสอง วิอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยภาพมันก็เลยออกมาแบบนั้น
อืม
จริงๆเรากังวลเรื่องความมีปัญหาระหว่างประเทศด้วยใช่ไหม
เราต้องต้องไปร่วมงานกับแคมโบเดียอีกเยอะมากๆ ไหนจะคอนเสิร์ตไหนจะพรีเซนเตอร์ด้วยไหนจะงานต่างๆ ซึ่งเราก็มีแฟนคลับที่นู่นแบบค่อนข้างเยอะ แล้วก็ห่วงความรู้สึกเขาว่าแบบ เออเพราะว่าบางคนก็เข้าใจ ส่วนบางคนที่แบบแฟนนางงามอาจจะไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจไปเลย ซึ่งมันก็เป็นภาพลักษณ์ต่อๆจากเรื่องการรับไหว้นู่นนี่นั่น แต่ก็ได้แต่เอ่ออธิบายตรงสื่อตรงนี้แล้วก็เก็บมาหลายวัน เพราะว่าไม่อยากไลฟ์ไม่อยากพูดถึงแบบว่าประเด็นตรงนี้หรืออัดคลิปหรือโพสอะไรเพราะเราก็อยากให้มันดูแบบเป็นการตอบที่ดูเป็นทางการที่สุด ซึ่งเราก็อยากจะขอโทษเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอย่าง drama ที่มันแบบไม่ไม่ค่อยดีมันมีเยอะไหมคะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเราอะไรแบบ
มาแบบมาว่าเรา
จริงๆก็ไม่ไม่ไม่เยอะนะคะเท่าที่หนูเห็นส่วนมากประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเข้าใจเราว่าแบบเฮ้ยมันคือการแก้ไขสถานการณ์อย่างเงี้ยแล้วก็ทางทางองค์กรเองเงี้ยเขาก็เข้าใจว่าแบบนางงามกับการเตะสะบัดผ้าอะไรเงี้ยแล้วเราต้องเราต้องเลือกระหว่างมงกุฎกับผ้า
อืม อืม
ซึ่งเราก็มองว่าเท้ามันก็ไม่ใช่ของต่ำอะไรอะสำหรับเรานะเพราะนางงามแล้วเท้าก็เป็นสิ่งที่แบบว่าสำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือหนูมองว่า
อืม
แล้วกล้องมันก็เดี๋ยวเราไม่คิดได้ไงว่าตอนที่เราแบบว่าสะบัดกระโปรงแล้วคือกล้องมันจะแพนมาที่เราเพราะว่ามันเป็น
จะทำ
finale อะไรเงี้ยแต่ก็น้อมรับทุกคำทุกคำติค่ะไม่เป็นไร
แอบกังวลไหมคะว่าต่อไปนี้เรากระดิกตัวนิดนึงอาจจะแบบว่าเอ้ยโดนดราม่าโจมตีอีกแล้ว
จริงๆเครียดไหมกับกับประเด็น
ไม่ไม่ได้กังวลค่ะเพราะรู้สึกว่า มันเป็นอย่างนี้มานานมากๆแล้วก็คุ้นชินกับการแบบมีดราม่าแล้วก็มีทั้งคนรักแล้วก็คนที่แบบเขาไม่ชอบมันเป็นเรื่องปกติ
ๆที่จริงพอมันมีดราม่ามันกระทบจิตใจเรามากแค่ไหนหรือว่าฟ้าเลือกมองยังไงกับมัน
คือจริงๆพอเราเราเรามองถึงปัญหาก่อนแล้วพอเราแก้ปัญหาว่าสิ่งแรกที่เราควรจะนึกถึงเลยก็คือ น้องแคมโบเดียอะไรเงี้ยน้องนาโนอะไรเงี้ยพอเราทักไปขอโทษเขาแล้วเขาก็เข้าใจเราเราเข้าใจเขาก็คือจบละส่วนคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยคนที่จะตัดสินเราแค่ช่วงวินาทีสั้นๆก็หนูก็รู้สึกว่า
อืม
ปล่อยได้แล้วมันมันค่อนข้างที่จะ
หรือว่ามันยิ่งสูงมันยิ่งหนาว
ก็อาจจะด้วยอาจจะด้วยค่ะเพราะว่าหนูเข้าใจนะคนมันแบบว่าให้ความสำคัญ ทุก เขาเรียกว่าทุกเสี้ยวเลยในการที่เราจะ on stage หรือว่าอยู่ในแสงหรืออยู่อะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบระวังมากขึ้น
ณวินาทีนั้นตอนที่
มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยไหมคะ
สะบัดไปเสร็จแล้วอ่ะฉุกคิดว่าอุ๊ยจะดราม่าไหมหรือจะอะไรเงี้ย
ณบนเวทียังไม่ได้คิดค่ะ ตอนบนเวทีไม่ได้คิดเพราะว่าหนูก็ จริงๆแต่กล้องมันไม่ได้จับก็คือตอนหลังจากที่สะบัด กระโปรงมาแล้วเนี่ยเราก็มีการหันไปมองน้องซึ่งเราก็แบบ จริงๆก็น่าจะรู้กันตั้งแต่บนเวทีแล้วอะไรเงี้ย
แต่ก็มีเหมือนทีมงานรีบขึ้นมา จัดแจงให้ใช่ไหมลูก
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะภาพมันเหมือนหนูเหยียบไว้ แต่ว่าจริงๆคือเราสะบัดแล้วมันติดมันเกี่ยว
อ่า เกี่ยวนิดนึง
ทีมงานก็เลยมาช่วยเอาออกให้
ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้ขาเขี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อมีสองอย่างก็คือเรื่องของหน้าอกที่มันจะออกมา
เออ
แล้วก็เรื่องของมง
ไม่หมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าสมมติมัน
ไม่เออถ้า
หมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าตอนนั้นเรา
ภาพมันเกะกะอยู่
เออไม่ได้เอาขาเข้าไปสะบัดออก
ไม่ได้เอาขาสะบัดออก สถานการณ์ต่อไปที่มันจะต้องเกิดขึ้น
หรือมันต้องเดินหรือมันต้องเหยียบมันต้องเหยียบเออ
โหหนูว่าลื่นมันลื่นแน่นอนมันลื่นแน่นอน เพราะว่า area ข้างๆ เรามันไม่มี เพราะว่าคนต่อไปเขาเดินมาติดๆในการที่เราจะขยับมันก็ไม่ได้
อ่า
เพราะว่ามันมีคนอื่นๆ ต่อๆต่อๆกันมา
อืม
คือเราถ้าถ้า
จริงๆ
มันต้องแก้ที่ตัวเราเลยอะ
เออ
ถ้าเราไม่ไม่ณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนอื่นก็รอ
คือมีสองทางเลือกคือไม่เหยียบก็เขี่ยออก
ใช่
อย่างนี้ฟ้าถ้าครั้งต่อไปมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เรามีเตรียมแผนสองไหมหรือว่า
อืม เออ
ฉันต้องมีวิธียังไง
อาจจะไม่กล้าขยับแล้วไหม?
เออ
หรือว่าจะต้อง
ยืน
โหพูดยากเลยอ่ะเพราะว่า
เออ
ถ้ามันเป็นโชว์เดี่ยวหรือโชว์สองคนอ่ะ
เออ
มันสามารถแบบมี area ในการแก้ได้ แต่พอมันเป็น
เออ
finale ที่มันมันมีหลายคนนะมัน control ยากนิดนึงค่ะ
เรียงกันเนี่ย
อืม
แต่ก็จะระวังให้มากขึ้น
พื้นที่จำกัดใดๆด้วยเนาะ
อาจจะถ้าเป็นรอบหน้าก็คืออาจจะแบบ แต่ภาพมันก็จะออกมาไม่สวยไง ถ้าเรารอให้ทีมงานมาเขี่ยให้มันก็ภาพมันก็ไม่ได้อีกอะไรเงี้ยเพราะเราจริงๆ
เออ
เราแค่นึกว่าแบบว่ากล้องมันไม่ได้ pan เราก็รีบแบบ
อืม
แต่กล้องก็คือรีบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตอนนี้สบายใจขึ้นไหมคะ พอ พอได้เคลียร์แล้วได้บอก
ได้อธิบาย
สบายใจสบายใจค่ะ ก็หลังจากที่พอเริ่มมีดราม่ามากขึ้นก็จริงๆหนูก็เลือกที่จะแบบไม่อ่านดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่ควรจะเข้าใจมากที่สุดคือเราขอโทษไปแล้วแล้วเขาเข้าใจก็คือจบ
อืม
มันบั่นทอนไหมตอนที่แบบดราม่าถาโถม
อืม
โอ้ยชินแล้วว่ะชินแล้วก็หนูก็เลยเลือกที่จะแบบว่าอ่ะสมมติว่าเราไม่รู้จักตัวเอง
มาก
ไม่รู้จัก
อ่า
เราเราก็อาจจะมีคิดเหมือนกันว่าแบบเออเพราะภาพมันก็ออกมาแบบ
อืม
ไม่น่ารักจริง ๆ
อืม
อืม
อะ โอเค ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก